สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการกลยุทธ์การลงทุน Momentum นะคะสำหรับเดือนพฤศจิกา เราเริ่มต้นเอ่อเดือนใหม่ ซึ่งเป็นเดือนรองสุดท้ายของปีนี้ในวันนี้วันที่เราอัดรายการนี้วันจันทร์ที่สาม
ค่ะ ที่ สามพฤศจิกายนใช่ค่ะ
พฤศจิกา แล้วเดี๋ยวเราก็จะรีรันกันไปทุกวันจันทร์
ใช่ค่ะ
แล้ววันนี้กลับมาพบกับผู้ประกาศหน้าใหม่
<chuckles>
<laughs> ผู้ประกาศหน้าใหม่
เป็นพี่ปุ๋ยกับพี่ต่าย นะคะ
พี่ปุ๋ยพี่ต่ายได้ค่ะต่ายก่อนเราจะไปพูดกันถึงกลยุทธ์การลงทุนเดือนพฤศจิกานะตามธรรมเนียมค่ะเดี๋ยวขอกลับไปถอยกลับไปเดือนหนึ่งรีแคปภาพให้ดูก่อน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ว่าในหนึ่งเดือนที่ผ่านมาตอนเดือนตุลาเนี่ยผล การลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆเป็นยังไงบ้างอ่ะเดี๋ยวโชว์ PowerPoint ให้ดูนะคะในชาร์ตเนี่ยจากในสไลด์ที่เห็นเนี่ยนะคะเป็นเดือนตุลาฝั่งซ้ายจะเห็นว่าทุกสินทรัพย์ปรับขึ้นหมดเลยนะยกเว้นน้ำมันอย่างเดียวอ่ะที่บอกว่าทุกสินทรัพย์อันล่างสุดเนี่ยจะเป็นตัวบอนด์ยิวของสหรัฐพันธบัตรรัฐบาลของอเมริกาตัวสิบปีตัวยิวอันนี้ที่ติดลบคือยิวแต่ราคาเนี่ยปรับขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นความหมายก็คือว่าจะเห็นว่าหุ้นนะคะไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ ค่ะ
Asia ex Japan เป็นตลาดหุ้นในเอ่อ
อืม
M อี เอ็ม ตลาด Emerging Market เป็นทองคำนะคะดาวโจนส์ตลาด อี ยู ไปทางขวาหมดเลยคือให้ผลตอบแทนเป็นบวกสำหรับตอนเดือนตุลานะคะแล้วก็บอนด์ยิวติดลบก็แสดงว่าราคาพันธบัตรปรับขึ้น
ค่ะ
ทองคำปรับขึ้นคือทุกสินทรัพย์ปรับบวกบวกหมดเลยอันนี้เดือนตุลาไม่ใช่เดือนเดียวนะที่ทุกอย่างปรับขึ้นจริงๆตลอดทั้งปีอ่ะเนื่องจากว่า เฟดทำ คิว อี
ค่ะ
ดอกเบี้ยต่ำทุกคนลดดอกเบี้ยหมดเลยเพราะฉะนั้นสภาพคล่องทั่วโลกเนี่ยล้นมากค่ะก็เลยส่งผลให้หุ้นก็ขึ้นอะไรต่างๆที่หุ้นขึ้นแล้วทองควรลงไม่ลงทองขึ้นหุ้นขึ้นบิตคอยน์ขึ้นเงินขึ้นอ่าพันธบัตรขึ้นราคานะคะเพราะฉะนั้น
อืม
bond yield ก็ลดลงยกเว้นอย่างเดียวคือตัวน้ำมันนะคะพอมาดูภาพของ
ค่ะ
year to date เมื่อกี้อย่างที่เล่าให้ฟังทองคำก็ยังเป็นสินทรัพย์ที่ชนะเลิศคือนอกเหนือจากเรื่องของสภาพคล่องของโลกที่เยอะก็จะมีเรื่องของธนาคารกลางของประเทศต่างๆเริ่มคิดว่าซื้อทองคำมาเป็นเวลาเขาทำ
ค่ะ อืม
asset allocation อ่ะ
ค่ะ
เออแล้วก็เพิ่มสัดส่วนเอ่อทองคำสักอีกนิดนึงอ่าจากการที่เมื่อก่อนเคยถือดอลลาร์เคยถือหุ้นนะคะมันก็จะมีแรงตรงนี้แล้วก็แรงซื้อจาก เก็งกำไรแหละพอขาขึ้นแล้วทุกคนก็มีแรงเก็งกำไรนะภาพผลตอบแทนของปีนี้ทั้งปีเนี่ยจะเห็นว่าหลายๆสินทรัพย์ก็ปรับตัวบวกอย่างที่บอกแต่ว่า
อืม ค่ะ
Set Index เดือนตุลาเนี่ยบวก สองจุดแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แต่ตลอดทั้งปีเนี่ยคือช่วงหกเดือนแรกอะครึ่งปีแรกเรายังไม่ค่อยดี
อืม
ภาพทั้งปีเราก็เลยยังติดลบไป
ติดลบ
หกเปอร์เซ็นต์
หกจุดห้า
กว่า
ค่ะ
ใช่ค่ะลองมาดูที่ตลาดหุ้นย่อยเข้ามาเป็นตลาดหุ้นในภูมิภาคสักนิดนึงเดือนตุลานะคะอย่างที่บอกว่าตลาดหุ้นไทยเรากลับมาบวกจริงๆบวกต่อเนื่องเป็นเดือนที่สองบ้านเราเนี่ยหุ้นขึ้นจริงๆก็คือเดือนกรกฎาก็ตั้งแต่กรกฎาหก หกคือหกเดือนแรกเล่นเลยไม่ได้เลย
อืม
กรกฎาค่อยดีขึ้น
ค่ะ
สิงหากันยาตุลาค่อยๆดีขึ้นเดือนต่อเดือนเนี่ยนิดนึง
อืม
เดือนละ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้แต่ว่าพวกหุ้น tech เนี่ยยังชนะเลิศเดี๋ยวจะให้ไปดูอีก
ค่ะ
sector นึงอะว่าเป็นพี่เดล
เดลต้า
อีตรอนอิเล็กทรอนิกส์มาก็เป็นเพราะเดลต้านี่แหละเพราะฉะนั้นเกาหลีไต้หวันของเดือน October ยังให้ผลตอบแทนที่ดีอยู่ญี่ปุ่นญี่ปุ่นเนี่ยดีมาตลอดทางแล้วก็อีกอันนึงคือได้ผู้นำท่านใหม่
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นตลาดก็มีการคาดหวังว่าและเป็นผู้หญิงก็น่าจะเปิดประวัติศาสตร์หน้าใหม่ในเรื่องของการขับเคลื่อนนโยบายก็ว่าไป
อืม ค่ะ
ส่วนตลาดที่ให้ผลตอบแทนเป็นลบสำหรับเดือนตุลาก็ยังค่อนจะเป็นทิปส์นะคะรวมเราด้วยแล้วก็บวกกับฮ่องกงฮ่องกงนี่ไม่ใช่อะไรคือดีมาตลอด
อืม
ตลอดหลายเดือนเลยของปีนี้แล้วก็มาเจอเรื่องของภาษีการค้าที่ประชุมเอเปกเมื่อสิ้นเดือนตุลาที่จะคุณทรัมป์กับคุณสีจะมาเจอกันก็เกิดเอ๊ะจะตึงเครียดไหมนะอะไรอย่างนี้ตลาดก็เลย
ค่ะ
take profit กันไปก่อนเวียดนามนี่เขาแย่มาสัก สองสามเดือนละนะคะ
ค่ะ
แล้วพอไปดู sector อย่างที่บอกพอ sector ในเดือนตุลาอย่างที่บอกว่าหุ้น tech มาเพราะฉะนั้นตลาดอย่างเกาหลีไต้หวันให้ผลตอบแทนดีบ้านเราอิเล็กทรอนิกส์ค่ะ
ค่ะ
บวก สาม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนเดียว Set Index บวกอยู่เกือบ สามเปอร์เซ็นต์
จริง ๆ บวกกันทุกคนนะคะ ฮาน่า เค ซี ก็บวกค่ะ แต่ Delta อาจจะแรงหน่อย
ฮาน่า เค ซี ก็บวก
ใช่ค่ะ
เก่ง
อืม
ค่ะ แล้วก็อีก sector หนึ่งคือแบงก์เอาว่าไม่ได้เลย ตอนแรกนึกว่าแบงก์อ่ะประกาศงบแล้ว คิว สาม ก็แล้ว
ค่ะ
มันน่าจะแบบหมด catalyst แล้ว ดอกเบี้ยก็ขาลง เก็งกำไรเรื่องปันผลก็เก็งแล้ว แต่ปรากฏว่าพอ sector อื่นอ่ะไต่คือเม็ดเงินใหม่มันไม่มีมา
อืม
แล้วมันไปลงทุนอะไรอย่างอื่นๆไม่ได้ เดลต้าเนี่ยเอาจริงซื้อไปก็เสียวไป
ค่ะ
เพราะว่าแบงก์เออไม่ใช่โบรกไทย เห็นแต่บอกว่าโบรกไทยไม่เห็นมีใครให้เป้า
อืม งบไทยยังไม่ค่อยเท่าไร ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะ Hold กับ Sell แต่ฝรั่งเนี่ยบู๊ค่ะ อาจจะด้วยแบบ Trend หุ้น Tech เมืองนอกมา ไต้หวัน NVIDIA อะไรใด ๆ มา ก็เลยอาจจะกล้ากับ Delta Thailand เพราะเป็นเหมือนเป็น
อืม
Proxy ในส่วนของ เอ ไอ น่าจะตัวเดียวในตลาดใช่
ที่สุดแล้วในตลาด อืมอืมก็เลยทำให้นอกเหนือจากเม็ดเงินกระจุกในเอ่อเดลต้าหรือใน sector อิเล็กทรอนิกส์แล้วนะคะแบงก์เนี่ยพอ sector อื่นๆน่ะมันก็ยังไม่ได้แบบโอ้โหดูดีๆอะไรอย่างนี้นะพอคนละครึ่งมาเราก็ยังไม่เห็นบรรยากาศที่คึกคักแต่เดี๋ยวน่าจะต้องเห็นในเดือนพฤศจิกาเดือนนี้
อืม
kick off นะคะ
ค่ะ
สุดท้ายเนี่ย sector อื่นๆใน domestic เองก็ตามเนี่ยเลยกลายเป็นไม่ perform แบงก์ก็เลยกลายเป็นว่าแบงก์ยังเป็นที่ดึงดูดเงินลงทุนตรงที่ว่าต่อให้กำไรไม่โตแต่ปันผลเขาดีมาก
ใช่
Dividend yield เจ็ดถึงแปดเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
แย่ๆก็ หก ห้าเปอร์เซ็นต์
อืม
อะไรเงี้ยมันก็เลยกลายเป็นว่าแบงก์ก็ยังแข็ง ไอ ซี ที นี่คือ Advance ล่ะค่ะเขาก็แข็งแรงของเขาแต่ไหนแต่ไรพอภาพเป็น
ค่ะ
year to date เนี่ยไม่ต่างกันจากเดือนตุลาก็คืออิเล็กทรอนิกส์ยังมาชนะเลิศ
ค่ะ
สอดคล้องกับหุ้น เอ ไอ
อืม
ของโลก
ค่ะ
ซึ่งวันนี้พี่เห็นนะในถ้าดูตาม YouTube ใน Facebook อะไรต่างๆนั่นนะหลายคนหลายคนเริ่มพูด เอ ไอ Bubble แล้วนะ
อา เริ่มแล้วค่ะ เริ่มแล้ว
ซี อี โอ ของหลายๆหลายๆคนก็เริ่มกลับมาบอกแม้กระทั่งจะทำ เอ ไอ เองอะ
ค่ะ อืม ก็เริ่มแล้ว
เริ่ม
ถ้าอีกสักพักหนึ่งอะพี่ปุ๋ยมันจะเหมือน อี วี อะ
อืมอืมใช่ใช่ใช่
แต่ว่าอี วี ภาพอาจจะไม่ได้ยาวเท่า เอ ไอ นะ เพราะอี
ใช่
วี สองสาม ปี ตอนนี้กลายเป็น Oversupply แล้วแข่งกันลดราคาลงมา
อืม ใช่
ส่วน เอ ไอ เนี่ยน่าจะอีกสักพักค่ะ
ใช่ใช่เออพอต่ายพูดถึง
อืม
oversupply นึกขึ้นได้คุณเกต iTel iTel เนี่ยเขามี
ค่ะ
Data Center อยู่อันหนึ่งทำมานาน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 แล้วก็ล่าสุดเนี่ยขายไปให้ล่าล่าสุดนี่ก็คือจำไม่ได้ว่าปลายปีหรือต้นปลายปีที่แล้วหรือต้นปีนี้บอกว่าขายเอ่อ Delta Data Center กำลังบูมใช่ไหม Google ใครๆ Microsoft กำลังมาในเมืองไทยใช่ไหมผมขายให้เลยละกัน
อื ม อืม
ขายให้บอกโอ้โหกำลังดีขนาดนี้ขายทำไมบอกเชื่อสิในอนาคตไม่รู้เมื่อไหร่อะนะแต่เชื่อว่าจะ oversupply
ค่ะ
เลยตอนนี้เป็นช่วงพีคขายให้ก่อนอันนี้เป็นมุมมองที่แบบซึ่งในตลาดตอนนั้นยังไม่มีใครพูดแบบนี้
อืม ค่ะ
ก็ contrarian มากเดี๋ยวลองตามดูแต่วันนี้หลายคนเริ่มเริ่มพูดว่าเออเริ่มเห็นนิดๆละ
เริ่มพูดแล้วค่ะ อืม
อย่าให้อย่าให้ได้เห็นว่ายอดขายปรับลงเมื่อไหร่นะ
ใช่
เออ
แล้วก็ราคาหุ้นสิคะ แซงหน้า Fundamental เอ ไอ ไปแล้วค่ะ
นั่น
ถ้าเวลาลงเนี่ย อื้อฮือ
นั่นแหละ
คิดไม่ออกเลย
อ่ะนี่พอมาดูภาพภาพของเดือนตุลาแบบนี้แล้วก็ภาพของ year to date แบบนี้ มาดูแนวโน้มการลงทุนในเดือนพฤศจิกานิดนึง ในเดือนพฤศจิกาเนี่ยจะไม่ได้มี Central Bank ไหนๆที่จะประชุมแล้วนะคะถ้าจะมีก็ บี โอ อี ในสัปดาห์แรกของเดือนพฤศจิกาส่วน ของบ้านเราแล้วก็เฟดเองก็ไปเจออีกทีก็คือเดือนธันวาไปเลยแล้วก็ตอนสิ้นเดือนตุลาเนี่ยตอนแรกทุกคนกับเฟดนะนะคะ
ค่ะ
ทุกคนคาดหวังว่าเฟดจะต้องลดดอกเบี้ยตลาดเทใจไปแล้วว่าจะลดดอกเบี้ยนะคะปรากฏว่าประกาศมาแล้ว หักปากกาทุกคนเลย
อืม
คุณพาเวลบอกว่าไม่รีบขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็มาพร้อมกับการยุติ คิว อี
อืม
มันก็เลยทำให้เดือนธันวาเนี่ยจากเดิมที่ทุกคนเทใจว่ายังไงต้องลดแน่ๆดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นสินทรัพย์เสี่ยงทุกอย่างชอบดอกเบี้ยลดใช่ไหมคะสินทรัพย์เสี่ยงทุกอย่างต้องมาเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เริ่มจากที่คิดว่า เก้าสิบ เกือบเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฟดน่าจะลดดอกเบี้ยเดือนธันวาตอนนี้เปอร์เซ็นต์เนี่ยลดลงเหลือแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วประมาณแบบ
อืม
เกินครึ่งนึง นิดเดียว หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคิดว่าเฟดจะลดคือยังเหลือแบบความหวังทิ้งท้ายแต่เอาจริงๆนะสำหรับเราพอเฟดมาแบบนี้แล้วแล้วพี่ดูช่วง ตอบคำถามสื่อก็เหมือนกับจะพูดแล้วแปลได้ว่าธันวาขอไม่ลด
ค่ะ
ขอพักไว้ก่อนและเดี๋ยวแต่ไม่ได้ว่าเลิกไม่ลดเลยนะคะเดี๋ยวปีหน้ากลับมาดูถ้าสถานการณ์มันดูเอ่อเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงก็คือพร้อมแหละที่จะปรับลดดอกเบี้ยหรือขึ้นดอกเบี้ยก็ได้แต่ว่าเดือนธันวาน่าจะหยุดพักไปก่อนพอภาพเป็นแบบนี้เอ่อเดิมนะคะตัวกนง.ของเราเนี่ย เอ่อถ้าเป็นฝั่งซ้ายเส้นสีเทาๆนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเราตรึงอัตราดอกเบี้ยมาหลายครั้งแล้วตอนแรกเนี่ยถ้าเฟดลดดอกเบี้ยเดือนธันวา
อืม
พี่ก็คิดว่าก็น่าจะลดตามกนง.บ้านเราแต่มาวันนี้ไม่แน่ใจแล้วอะ
อืม
อาจจะลดหรืออาจจะตรึงต่อ
ค่ะ
อาจจะตรึงก็ได้เพราะว่าหนึ่งเฟดก็ดูทำท่าจะตรึงดอกเบี้ยอันที่สองถ้าเกิดว่ากระทรวงการคลังเนี่ยมาตรการห้า ห้าเสาหลัก แล้วก็ซึ่งจะ kick off ต้นเดือนพฤศจิกายนเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะคนละครึ่ง plus เอ่อ
อืม
เอ่อเร่งการใช้จ่ายของพวกแบบท่องเที่ยวเมืองรองพวก
เที่ยวดีมีคืน
เอ่อเที่ยวดีมีคืนแล้วก็ให้ไปพวกพวกเอ่อกระทรวงหรือหน่วยงานราชการถ้าจะไปประชุมต่างจังหวัดในโรงแรมต่างๆ ไมซ์ เอส เอ็ม อี อะไรเงี้ยก็ไปประชุมกันตั้งแต่ต้นงวดของปีงบประมาณไปเลยอะไรเงี้ยคือเร่งการใช้จ่ายถ้าเป็นแบบนี้แล้วถ้าเกิดมัน work ก็จะได้ไม่ต้องเปลืองกระสุนเรื่องลดดอกเบี้ยนะคะในบ้านเราเพราะฉะนั้นเอ่อเดือนพฤศจิกาจะก็จะมีเอ่อไม่ได้มีเรื่องอัตราดอกเบี้ยอะไรเรื่องภาษีจีน
อืม ค่ะ
ก็เพิ่งเจอกันอเมริกาจีนเพิ่งเจอกันไปตอนเอเปกตอนสิ้นเดือน
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ผลก็เป็นบวกนะ ก็มีคุยคุยกัน
สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ Tariff ที่คุยกัน
ค่ะ ที่ลดให้จีนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ลดให้จีน แต่ไอ้ที่บอกว่าจีนบอกแลก
อืม
จะซื้ออะไรนะข้าวโพดเอ๊ยถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง
จะซื้อถั่วเหลือง
จากสหรัฐ
อาแต่ว่าดูดูทั้งสองคนดูจะสงวนท่าทีต่อให้ต่อให้บอกว่าซื้อถั่วเหลือง
อืม อืม
ก็ไม่ได้บอกว่าจะซื้อเท่าไร
เท่าไร ใช่
นานเท่าไร เป็นระยะเวลาเท่าไร
ค่ะ
คือดูว่าก็ยังมีความหวังในการที่จะคุยกันก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีท่าทีแบบไม่ได้จะฟาดฟันกันเหมือนเดิม แต่ก็ไม่รู้แหละก็เอาแน่ไม่ได้
ค่ะไม่รู้พอกลับบ้านมาแล้วจะกลับมาแรงเหมือนเดิมหรือเปล่า
อืมก็ตามดู
อืม
เพราะฉะนั้นเดือนพฤศจิกาดูแล้วมันน่าจะแกว่งออกด้านข้างค่อนไปทาง Sideway to Sideway up คือมันไม่มีประเด็นอะไรที่แบบเป็นลบเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
หรือถ้าเป็นลบมันก็ price in ไปแล้ว ภาพเอ่อบ้านเราภาพใหญ่ก็น่าจะเป็นแบบนี้ มีอันหนึ่งเดือนพฤศจิกาจะเป็นเดือนประกาศงบ
อืม ใช่ ใช่ค่ะ
แต่เราก็ไม่ค่อยจะหวังกันไหมไตรมาสสามเนาะ
Preview มาแต่ละ sector ถ้าเป็นของไต่นะ โดยเฉพาะส่งออกเนี่ยค่ะ อาจจะดูไม่แย่มาก แต่ก็ไม่ได้มีอะไรว้าว
อืมๆ อืม
แต่จะมีความคาดหวังกับอิเล็กทรอนิกส์นะคะเพราะว่า Delta พี่ใหญ่เขาประกาศมาคนแรก
อื อๆๆ
แล้วเขาค่อนข้างดี
อืม
ก็เนี่ยหวัง เค ซี ฮาน่า แคลคอมต่อค่ะ แม้ว่าจะเจอบาทแข็ง แต่ว่าเหมือนกับก่อนหน้านี้เขาแยกกันมา
อืม
อันนี้อาจจะมีการ rebound ในเรื่องของผลประกอบการกันบ้าง แต่สุดท้ายเดี๋ยวคงต้องดูว่าผลกระทบจากบาทแข็งนี้จะหนักกว่าหรือเปล่า
เออ sector ของพี่ก็เจอบาทแข็งไปหลายคนคือก็ก็แย่แย่ตรงบาทแข็ง
อืม ค่ะ
แต่ถ้าเป็นในประเทศอะอย่างของต่ายพวกของกินของใช้ร้านอาหาร
โอ้โฮ ร้านอาหารได้เป็นบางร้านค่ะ เอ็ม เค อ่า ที่มีการปรับกลยุทธ์บุฟเฟ่ต์ มากุโระขยายสาขา แต่นอกนั้นจะเฉยๆนะคะ After You โอกาจู เซมโซเซลโกนี่ติดลบระดับ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์กันอยู่ค่ะ ก็ยังไม่ค่อยสู้ดี ถ้าเป็นอาหารอื่นๆ อันเนื้อสัตว์นี่ราคาเนื้อสัตว์ปรับลงแล้วเพิ่งจะมาฟื้นๆขึ้นในช่วงสัปดาห์
อืม
สอง สัปดาห์นี้เองค่ะ เพราะฉะนั้นจะไม่อยู่ในไตรมาสสาม
อืม
แล้วก็เครื่องดื่มค่ะพี่ปุ๋ย ฝนตกทุกวัน
อืมๆใช่ๆ
จนนี่เราเข้ามาพฤศจิแล้วยังฝนตกน้ำท่วมอยู่เลย เครื่องดื่ม
ใช่
เจอทั้งอากาศเย็น เจอทั้งกัมพูชาด้วยค่ะ
ค่ะ
ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่
พอของต่าย preview คิว สาม ไปแล้วอะระหว่างปรับลดประมาณการกับปรับเพิ่มอะอะไรเยอะกว่ากัน
ปรับลด
เออเห็นไหมเหมือนกัน
ปรับเพิ่มนี่แทบไม่เจอเลยค่ะอืม
เหมือนกันเพราะฉะนั้นภาพรวมของไตรมาสสามก็เลยดูจะไม่ค่อยได้หวือหวาไม่ค่อยได้ตื่นเต้นน่ะ
ค่ะ
ภาพกลับดูเป็นลบๆด้วยซ้ำไปนะคะก็สะท้อนไปที่ Set Index Year to date ก็ลบไป หกเปอร์เซ็นต์ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะอันนี้สิ่งที่ต้องตามดูว่าพอคาดแบบนี้ผลจริงที่ออกมา deadline คือวันที่สิบห้าของเดือนพฤศจิกายนนะคะถ้าผลจริงออกมาแล้วมันไม่ได้แย่อย่างที่เราคาดคาดกันไว้แล้วก็หลังจากนั้นมี analyst meeting ถ้าเกิดว่าโทนไปข้างหน้าดูดีก็ยังมีโอกาสที่เออปีหน้าจะจะดูดีได้นะคะ ภาพรวมของเดือนพฤศจิกาก็เป็นแบบนี้ทีนี้สิ่งที่นิกฝากเอาไว้นะเดี๋ยวไปไปเที่ยวก่อนนิกไปเที่ยวแล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาวันจันทร์หน้าสิ่งที่นิกฝากเอาไว้ก็คือเห็นมันปลายปีแล้วอะค่ะก็เลยขอ roll over target ของตัว Set Index ไปเป็นปีหน้านะคะเราใช้กำไรปีนี้อย่างที่บอกก็ไม่ได้ค่อยน่าตื่นเต้นอะไรปีหน้าก็คาดหวังว่าจะมีการฟื้นตัวนะคะก็ความมีความท้าทายเยอะไม่ไม่ใช่ไม่มีแต่ก็คาดหวังว่าน่าจะฟื้นตัวอย่างกำไรปีนี้มองไว้แปดสิบแปดบาท อี พี เอส ของตลาดแปดสิบแปดบาทปีหน้าน่าจะโตเป็นสักเก้าสิบสามบาทตลาดคาดเก้าสิบห้านะเราคาดเก้าสิบสามก็ conservative กว่าของตลาดนะคะแล้วก็ใช้
ค่ะ
พี อี สิบสี่ เท่าเท่าเดิม target price เออเอ่อถูกละ target price ของเซ็ตปีหน้าก็เลยเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย จุดนะปีนี้เราทำไว้
อืมค่ะ
หนึ่งพันสามร้อย กว่าๆปีหน้าไปเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย ค่ะก็เรื่องราวของเดือนพฤศจิกาก็ประมาณนี้น่าจะเอ่องบเนี่ยเป็นตัวหลักเลย Set Index น่าจะ Sideway ถึง Sideway up ได้แล้วก็ Set Index ในปีหน้า Target ปัจจุบันก็เป็น หนึ่งพันสี่ร้อย ส่วนหุ้นเด่นรายตัวซึ่งเป็นเอ่อเดือนผลประกอบการก็จะเป็นตัวที่เราดูแล้วต่อให้เป็นงบที่ออกมาแล้วก็เป็นงบที่ดีถ้างบยังไม่ออกมาก็มีแนวโน้มว่าน่าจะดีนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวช่วงถัดไปก็มาเจอกันหุ้นเด่นห้าตัวค่ะ
อ่ะ กลับมาแล้ว กับห้าตัวรวดเร็วมาก
ไม่เปลี่ยน ไม่เปลี่ยนตัว ไม่เปลี่ยนตัวผู้ประกาศข่าว
<laughs>
ค่ะห้าตัวโชว์หน้าตอนแรกจะเป็นหน้าสุดท้ายแต่นี่ขอโชว์หน้าสุดท้ายขึ้นมาก่อนเลยว่าในห้าตัวของเดือนพฤศจิกาเนี่ยค่ะขอเลือกห้าตัวดังต่อไปนี้ก็จะมีค่อนจะไปในประเทศในประเทศหมดแหละ
ในประเทศสมหมดเลยค่ะพี่ปุ๋ย
อืม
อาจจะมี GFPT นะส่งออกบ้างเบาๆนะคะ แต่ส่วนใหญ่โฟกัสอยู่ในประเทศนะ ซีพี
ค่ะ
Extra นะคะ GFPT Ichitan KTB แล้วก็ MTC ค่ะ นี่ทั้งสามตัวนี้น่าจะมี ซี พี Extra นะที่กำไร คิว สาม อาจจะย่อหน่อยค่ะ แล้วก็กำไร คิว สี่ จะฟื้น แต่ที่เหลือนี่กำไร คิว สาม น่าจะโอเคกันทุกคน
ดี ใช่แล้วก็ห้าตัวเนี้ยมันมีสิ่งที่ประโยชน์โยงยึดกันคือคนละครึ่ง
ค่ะ
plus
ใช่
ได้บ้างไม่มากก็น้อยแหละนะคะอ่ะ
ค่ะ งั้นเริ่มตัวแรกกันเลยนะคะ ซี พี Extra ค่ะ ที่หยิบมาฝากกันนะคะ คิว สาม เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าอาจจะมีย่อๆเบาๆนะกำไรที่เราคาดไว้นะคะ สองพันสองร้อย ค่ะ ลดลงประมาณ ห้า ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้ง Q on Q แล้วก็ Year on Year แต่หลักๆมาจากตัว Lotus นะคะ ที่อาจจะถูกผลกระทบในเรื่องของ Gross Margin ที่ปรับลงค่ะ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ Wholesale เองเป็นใน ของ Makro เองเนี่ยปกติ คิว สาม เป็น Q ที่ดีของเขานะคะแล้วก็แต่นี้เราก็ คิว สาม จบแล้วค่ะกำลังเข้าสู่ High Season แล้วในไตรมาสสี่ในไตรมาสสี่นี่ก็คือคนละครึ่งเนี่ยพวก Modern Trade หรือว่าที่เป็น chain Modern Trade ต่างๆเนี่ยจะไม่ได้ประโยชน์โดยตรงจากเรื่องของคนละครึ่งนะคะแต่ว่าถ้าจะเอาคนที่ได้ประโยชน์ทางอ้อมจริงๆก็ได้กันทุกคนนะแต่ถ้าเอาทางอ้อมและตรงที่สุดเนี่ยจะเป็น ซี พี Extra หรือว่าตัว Makro นะคะถ้าร้านโชห่วยต่างๆขายดีตอนนี้ก็เห็นขายดีขึ้นนะเพราะมีคนละครึ่งนะคะก็กลับมาคึกคักอีกรอบค่ะถ้าโชห่วยขายดีของหมดก็ต้องมาซื้อของที่
อืม
Makro นะคะเพราะฉะนั้น ซี พี Extra เนี่ยก็จะเป็นคนที่ตรงที่สุดค่ะกับเรื่องของคนที่จะได้ประโยชน์จากมาตรการคนละครึ่งนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปกติในไตรมาสสี่เองก็จะเป็น High Season ของเขาอยู่แล้วทั้ง Makro แล้วก็ Lotus ค่ะก็เลยคิดว่าทั้ง
อืม
Earning Momentum นะคะแล้วก็ Story ของเขาก็ยัง support อยู่ประมาณการปีนี้อาจจะทำโตอยู่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ ปีหน้าจะโตดีขึ้นนะคะ แปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะราคาเป้าหมายที่ให้ก็คือยี่สิบหกบาทอืม
เอ่อ จากที่ Sideway down มานานตลอดสักเป็นสัปดาห์นะคะ ก็ดูพยายามน่าจะยืนได้ตอนช่วงที่คนละครึ่ง plus จะ จะ effective อะ จะเริ่มมีผลนะคะ หุ้นก็เลยน่าจะ เอ่อ อยู่ตรง bottom ตรงเนี้ย แล้วพยายามจะยืนได้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตัวถัดมาค่ะเป็น GFPT นะคะ GFPT ที่เลือกมาเนี่ยคือกำไรค่ะกำไรของกลุ่มเนื้อสัตว์เอาว่า คิว สาม หรือว่า คิว สี่ เนี่ยน่าจะแผ่วลงโดยเฉพาะหมูนะคะหมูใน คิว สาม เนี่ยชัดเลยเพราะว่าราคาหมูปรับลงเยอะมากราคาไก่ในประเทศจริงๆก็ปรับลงนะคะแต่เผอิญว่า GFPT อ่ะเขาก็จะได้สองเรื่องค่ะอันแรกคือการส่งออกก็จะเป็น High Season ของการส่งออกแม้ว่าตัวเขาเองแล้วก็บริษัทร่วมเนี่ย จี เอฟ เอ็น เอ่อ แมคคี รวมถึงตัวเอง GFPT นะอาจจะมีปัญหาเรื่องแรงงานกัมพูชาอยู่บ้างนะคะแต่ก็สะดุดไปเดือนเดือนนิดๆค่ะตอนนี้กลับมาปกติแล้วหาแรงงานใหม่มาทดแทนได้เรียบร้อยนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องส่งออกเนี่ยแต่ว่า คิว สาม อาจจะย่อบ้างแต่จะไปอยู่ใน คิว สี่ ค่ะลูกค้ายังต้องการของอยู่ตอนนี้กลับมาผลิตได้ทันนะคะส่วนเรื่องของ raw material ราคาวัตถุดิบที่ปรับลดลงมาค่ะจะ support ตัว gross margin ของเขาพอสมควรเลยในไตรมาสสามก็เลยที่เลือกมาเพราะกำไร คิว สาม จะดีตอนนี้ลุ้นว่า new high เลยค่ะอาจจะได้ประมาณ หกร้อยแปดสิบถึงเจ็ดร้อย ล้านเป็นกำไรสูงสุดของ GFPT นะคะแล้ว outlook ใน คิว สี่ ก็เมื่อกี้อย่างที่เล่าให้ฟังว่ามีตัวเลขส่งออกของตัวปริมาณไก่เนี่ยยังดีต่อเนื่องค่ะก็เลยคิดว่าน่าจะยัง support ได้อยู่นะคะถ้ามาตรการคนละครึ่งเข้ามาอาจจะหนุนเรื่องการบริโภคในประเทศราคาเนื้อสัตว์ตอนนี้เริ่มขยับขึ้นแล้วนะคะช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ที่ผ่านมานำโดยราคาหมูมาแล้วค่ะถ้าหมูขึ้นเดี๋ยวไก่ก็จะกลับมาเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าทั้งเรื่องของ earning momentum มาตรการคนละครึ่ง valuation ถูกมากค่ะ พี อี ห้าถึงหก เท่าสำหรับ GFPT นะคะก็กำไรดีต่อเนื่อง คิว สาม คิว สี่ ก็เลยหยิบมาฝากกันเป็นตัวที่สองค่ะราคาเป้าหมายที่ให้สิบสามบาทค่ะ
เมื่อกี้กดภาพเป็นราย month นะคะเป็นรายเดือนก็ค่อยๆกระดึบกระดึบขึ้นมาหลายเดือนแล้วนะคะแล้วก็ถ้าดูเป็นภาพรายวันนะเป็นภาพ day ก็ยังอยู่ในแนวโน้มของ up trend เล็กๆแต่ก็เป็น up trend ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตัวที่สามน่าจะถ้าเรียงตามตัวอักษร ICHI
อา
อืม
อิชิ
ICHI ต้องบอกว่าอาจจะไม่ได้สดใสมากในแง่ของกำไรนะคะ เพราะว่าฝนตกน้ำท่วมอะไรหลาย ๆ พื้นที่กระทบชาเขียวเหมือนกันค่ะ ไม่ได้สดใสมาก แต่ถ้าในบรรดาเครื่องดื่มทั้งหมด
อืม
ดีสุดในกลุ่มเครื่องดื่ม เอาว่าแย่น้อยที่สุดนะคะ กำไรยังพอประคับประคองตัวได้ค่ะ Q on Q ไม่นับรวมกำไรพิเศษที่ขายที่ดินตอนในไตรมาสที่แล้วนะคะ ดูกำไรปกติเนี่ยอาจจะมีทรงๆหรือย่อลงบ้าง และก็อาจจะลดลง year on year เล็กน้อยค่ะ แต่ยังอยู่ในระดับที่เรียกว่าโอเคเลย แล้วมาในไตรมาสสี่ก็มีการออกสินค้า คือกำลังพยายามเอาสินค้าหลาย ๆ ตัวเข้าตลาด ที ที มากขึ้น ตัวอิชิตันเอ่อ Power เอ่อ ตัวตัน Power ที่เป็น Energy Drink นะคะ ก็เอาเข้า ที ที มากขึ้นค่ะ แล้วก็หวังคนละครึ่งเช่นเดียวกัน นี่ตัวที่สามแล้วนะคะ ที่ยังคาดหวังตัวมาตรการคนละครึ่งอยู่
ค่ะ
ไปดูข้อมูลในอดีตของเขาเนี่ยค่ะ ทุกครั้งที่มีมาตรการคนละครึ่ง รายได้เขาโตค่ะ
อืม
โดยเฉพาะของในประเทศนะ ของกัมพูชามีบ้างค่ะ แต่ว่านิดเดียว สัดส่วนรายได้ประมาณแค่ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ในประเทศยังช่วยได้หมดนะคะ ก็เลยคิดว่า คิว สี่ เนี่ย ปกติกำไรจะต้องลดลง เป็น low season ต่ำสุดของปีค่ะ
ค่ะ อืม
แต่ปีนี้อาจจะไม่เหมือนทุกที เพราะว่าคิว
อืม
สอง คิว สาม มาแล้วก็ฝนตกมาตลอดทาง คิว สี่ ก็น่าจะค่อยๆ pick up ขึ้น หรืออย่างน้อยทรงตัว แต่ว่าก็เป็นตัวเลขที่ดีแล้วสำหรับอิชิตันนะคะ
อืม
จุดเด่นของเขาเนี่ยอยู่ที่ valuation ค่ะ พี อี วันนี้ก็มาสัก สิบ ต้นๆ แล้วก็ dividend yield ปีละประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เก้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะจ่ายปีละ สอง ครั้งนะคะ ก็เลยเลือกมาฝากกันเป็นตัวที่สามค่ะ ราคาเป้าหมาย สิบสี่ บาทค่ะ
สิบสี่ บาทนี่ภาพก็กำลังแบบว่าช้อนขึ้นเลยนะคะ ในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาค่อนจะไปทางบวกได้นะคะ ตัวที่สี่ ตัวที่สี่จะเป็น KTB
ค่ะ
ต้องบอกว่าประกาศงบไปแล้ว เมื่อกี้ต่ายพูดถึงเรื่องของคนละครึ่ง
อืม
คนละครึ่งเนี่ย เอ่อ ก็ได้ในส่วนที่แอปเป๋าตัง ถ้าเกิดว่าใครใช้ Food Delivery ต่างๆ สั่งอาหารก็ต้องไปไม่ได้กดตรงๆที่ตัว ไลน์ แมน หรือตัว Grab นะ ก็ต้องไปกดที่แอปเป๋าตัง
ค่ะ
แล้วค่อยเข้าไปใน เอ่อ แอป Food Delivery อันนี้อีกที หรือจะเป็นทองคำ จะออมทอง ซื้อทอง ก็แอปเป๋าตังก็ได้นะคะ
อืม
แล้วก็ในส่วนของ KTB เนี่ย งบที่ออกมาก็ดี แล้วก็เกินกว่าทุกคนคาดนะคะ ในเรื่องความแข็งแรงของงบดุล เอ่อ การตั้งสำรอง เอ็น พี อันนี้ไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้ว พอมองไปข้างหน้า ถ้าเกิดว่าภาครัฐมีการลงทุนแบบจริงจัง เราก็คาดหวังว่าน่าจะเห็น เห็นสินเชื่อของหน่วยงานภาครัฐเนี่ยที่ออกมาในเรื่องของการลงทุนสร้างถนนหนทางหรืออะไรอย่างเงี้ยต่างๆมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่เลือกเข้ามาที่เลือก KTB เนี่ยเนื่องจากว่า เอ่อ ปันผลเซอร์ไพรส์ปกติ KTB จะเป็นแบงค์ที่แต่ไหนแต่ไรคือจ่ายปีละหน
ค่ะ
มาปีนี้อยู่ดีๆก็โพล่งขึ้นมาจ่าย สี่สิบสาม สตางค์
อืม
เอ่อ สี่สิบสาม สตางค์เนี่ยจะ เอ็กซ์ ดี วันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด หนึ่ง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  เลยนะ
นี่ค่ะ <chuckles>
นี่นะคะ แล้วก็ สี่สิบสาม สตางค์ถ้าเทียบ ถ้าเทียบกับ อี พี เอส ของครึ่งปีแรกอะน้อยมากนะคะ เชื่อว่าครึ่งหลังน่าจะจ่ายเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ payout ratio อะค่ะ น่าจะเยอะกว่านี้
ค่ะ
แล้วก็ P book ก็ ศูนย์จุดเจ็ด เท่า
อืม
พี อี ก็ เจ็ด เท่า เจ็ด กับ แปด เท่าได้ Dividend Yield ก็น่าจะไม่ต่ำกว่า หกเปอร์เซ็นต์ ก็เลยเลือกตัว
ค่ะ
เอ่อ KTB มาสำหรับเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ เอ่อ ราคาเป้าหมายของ KTB เนี่ยเราให้ ยี่สิบเก้า บาท
ค่ะ
ส่วนตัวสุดท้ายนะคะเป็น Finance Finance เนี่ยเอาจริงๆถ้าดูจากกราฟ MTC เนี่ยมันแกว่งออกด้านข้างมาแบบว่าไม่ค่อยไม่หือไม่อืออะไรเลยนะคะ
อืม
แต่ว่ามองว่าอันที่หนึ่งแหละ เอ่อ กนง.ก็น่าจะมีการขยับลดดอกเบี้ยในเดือนหน้า แต่สมมุติ สมมุติไม่ได้ปรับลดดอกเบี้ยก็ไม่เป็นไร ถ้าเราดูการเติบโตของ MTC กับในบรรดาก๊วนของสินเชื่อมอเตอร์ไซค์ทั้งหมด อันนี้ก็ดูแข็งแรง สินเชื่อโต สาขาโต สาขาคือขยาย สินเชื่อโต แล้วก็ เอ็น พี แอล ต่ำ การเก็บหนี้เก็บหนี้ได้ดี ความแข็งแรงเนี่ยแข็งมากนะคะถ้าเกิดฟลุกๆ
ค่ะ
กนง.มีการปรับลดดอกเบี้ย อันนี้กลุ่มในกลุ่ม Finance ก็ชอบ MTC ก็จะเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้อานิสงส์ตรงนั้น
อืม
แล้วก็งบยังไม่ได้ประกาศนะ แต่คิดว่า คิว สาม ออกมาน่าจะเห็น เอ่อ งบที่ดี แล้วก็ดีต่อใน ใน เอ่อ พีคที่สุดของเขาจะอยู่ใน คิว สี่ นะคะ
ค่ะ
ก็เลยเอา MTC เข้ามาฝาก แล้วก็บวกกับว่า พี อี P book อะไรต่างๆ นานาก็ไม่ได้แพง อย่างถ้าดู พี อี ของปีนี้ก็ สิบเอ็ด เท่า ปีหน้าก็สัก เก้า เท่ากว่าๆเองนะคะ เอ่อ Dividend Yield อันนี้ไม่ได้เป็นหุ้นปันผลนะ เพราะว่าเป็นหุ้นเติบโตสำหรับตัว เอ ที ซี เพราะว่าใช้ working cap เยอะไปในการ เอ่อ เอ่อ ขยายสาขานะคะ
ค่ะ
ราคาเป้าหมายของตัว ตัวเมืองไทย MTC เมืองไทย Capital เนี่ย เราให้ ห้าสิบหก บาท
ค่ะ
ค่ะ พี่ต่าย เราก็
ครบแล้ว ห้า ตัว
เออ อย่างว่องไวรวดเร็วนะคะ สรุปสำหรับภาพของเดือนพฤศจิกายนนะคะ เรามองว่าประเด็นที่เป็นลบภาพแมกโครไม่ค่อยมี ถึงมีก็ price in ไปแล้วค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็ก็เลยมอง sideways sideways up สำหรับตัว Set Index เป้าของเซ็ตปีหน้า หนึ่งพันสี่ร้อย ถ้วนๆ แล้วก็หุ้นเด่น ห้า ตัวสำหรับเดือนพฤศจิกา
ค่ะ
นะคะก็
ก็จะมีตัวแรกคือ CPAXT ค่ะ ราคาเป้าหมาย ยี่สิบหก บาทค่ะ GFPT ค่ะ ราคาเป้าหมาย สิบสาม บาท ตัวที่สามจะเป็น ICHI นะคะ ราคาเป้าหมาย สิบสี่ บาทค่ะ ตัวที่สี่ KTB ราคาเป้าหมาย ยี่สิบเก้า แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะ MTC ค่ะ ราคาเป้าหมาย ห้าสิบหก บาทค่ะ
วันนี้ก็ครบภาพสำหรับกลยุทธ์การลงทุนในเดือนพฤศจิกายนนะคะ รีรันได้ทุกวันจันทร์ ถ้าเกิดว่าวันนี้เราไม่ได้อยู่ดูไลฟ์กัน แล้วก็ของเดือนธันวาเป็นยังไงก็เดี๋ยวเราเรามารอฟังกันต้นเดือนธันวาอีกรอบหนึ่งค่ะ
ค่ะ
วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ